สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องเล่า เล่าเรื่อง อิทธิฤทธิ์ปาฏิหาริย์ลูกประคำหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน สยบโจรร้ายจะเข้าปล้นบ้านศิษย์รัก แต่อัศจรรย์หนาวเหน็บถึงขั้วหัวใจ ถอยหนีห่างอย่างเกรงกลัว ลูกประคำของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เป็นของโปรดของท่าน เพราะท่านใช้ประจำในเวลานั่งวิปัสสนา พูดง่ายๆก็คือ นั่งไปนับไปนั่นเอง ระหว่างนั้น นายเป๋อ่อนละไม ชาวบ้านบางคลานผู้หนึ่ง ได้มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเงิน จนได้รับความไว้วางใจ นายเป๋ได้บวชอยู่กับหลวงพ่อเงินถึง8 พรรษา เมื่อสึกแล้ว หลวงพ่อก็ได้มอบลูกประคำอันเป็นที่รักแก่ทิดเป๋ ลูกประคำนี้ทำด้วยงาช้าง และแกะกะลามะพร้าวกับพระธาตุชิมพลี ลูกประคำนี้นับว่าใหญ่มาก เพราะใหญ่เท่าๆกับเม็ดมะขามป้อม วันที่หลวงพ่อมอบให้ทิดเป๋ หลวงพ่อสั่งกำชับจงเก็บรักษาให้ดี ของนี้ถึงคราวจนก็ไม่จน ถึงคราวยากก็ไม่ยาก ทิดเป๋ดีใจนักได้เก็บรักษาไว้ดีที่สุด จนกระทั่งทิดเป๋ตาย ลูกประคำนี้ก็ตกทอดมาถึงบุตรชื่อชเวง โดยนายชเวงมีเรื่องเล่าให้ฟังว่า หลวงพ่อเงิน วันหนึ่งมีเหล่าโจรปล้นกลุ่มหนึ่ง มีอาวุธครบมือ เตรียมจะเข้าปล้นบ้านทิดเป๋ แต่ทว่าไม่อาจเข้าปล้นได้ เพราะพวกโจรปล้นเหล่านั้นรู้สึกว่าหนาวเย็นเป็นที่สุด ความอัศจรรย์ของอากาศที่เกิดหนาวจัดขึ้นมาอย่างผิดปกติโดยกระทันหันนี้ เป็นความผิดปกติที่บันดาลให้เหล่าร้ายไม่กล้าเข้าปล้น คิดตระหนกว่าบ้านนี้คงมีอะไรดีเป็นแน่ เลยพร้อมใจกันยกขบวนกลับ อีกคราวหนึ่ง คือวันหนึ่งในฤดูน้ำท่วม ทิดเป๋เล่าว่ามีแขกมาเยี่ยมบ้าน โดยจะขอชมลูกประคำให้เป็นขวัญตาขวัญใจสักครั้งหนึ่ง แต่ขณะที่ทิดเป๋ยกลูกประคำออกมานั้น เผอิญลูกประคำตกจากพานเชือกขาด ลูกประคำหลุดกระเด็นไปใต้ถุนบ้าน ซึ่งขณะนั้นน้ำกำลังท่วม หายไปบางส่วน นายชเวงจึงรีบจุดธูปเทียนขอขมาลาโทษ ไม่ช้าหลังจากน้ำลด ปรากฏว่าบรรดาลูกเม็ดประคำเหล่านั้นได้ไปกองอยู่รวมกันที่กอมะลิทางบันไดจะขึ้นบ้าน นายชเวงจึงเก็บมาแล้วร้อยเข้าเป็นพวงอย่างเดิม นายชเวงรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่จำนวนเม็ดประคำยังอยู่ครบ108 เม็ดไม่ขาดไม่หายเลย เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ